สวัสดีครับ TOP50 TOP500 ของต่อเวลาพิเศษเนี่ยก็ใกล้หมดเวลาแล้วนะ เดี๋ยวก็จะมีของใหม่มาแทนนะ โดยใช้แต้มเดิมในการแลกนะครับ ของใหม่ที่จะมาเนี่ยเป็นอะไรนะ มีหลุดออกมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเองผ่านร้าน LUCKINCOINS ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า 5 ปี เติมผ่าน ID Password รวดเร็วปลอดภัยมั่นใจ ไม่ refund 100%แถมเพิ่มความโชคดีในการสุ่มเหมือนชื่อร้านด้วยนะครับ สนใจเติมเกม FC Mobile หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ Line @luckin หรือ Facebook Fanpage LUCKINCOINS หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคิดจะเติมเกม FC Mobile คิดถึง LUCKINCOINS นะครับ วันนี้มีโค้ดแจกของฟรีด้วยนะครับ ให้เอาโค้ดเนี่ยไปกรอกในเว็บของ EA Sport FC Mobile นะครับเพื่อที่จะรับของฟรีนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 โค้ดนะ โค้ดแรกก็จะเป็นโค้ด Anywhere นะครับ โค้ดนี้จะแจกเป็น VS OVR 95 นะครับ 1 ตัว CAM นะครับ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งก็คือ Creator Dynasty นะครับ อันนี้จะแจกเป็นสุ่มแพ็ค Dynasty นะ 93 ถึง 101 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปรับให้ดูแล้วกันนะ ว่าทำยังไงนะครับสำหรับโค้ด 2 อันนี้นะครับ โค้ดเนี่ยเราต้องเอามากรอกในหน้าเว็บนี้นะ ก็คือเว็บ redeem.fcm.ea.com นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะในคอมเมนต์นะครับ ก็ไปกดลิงก์กันได้นะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้แบบของผมเลยนะก่อนที่เราจะกรอกโค้ดลงไปในช่องนี้ได้นะครับ เราจะต้องล็อกอินกับ EAID ก่อนนะ ซึ่งบัญชีเกมของเราอ่ะก็ต้องผูกกับ EAID ก่อนด้วยนะ ถึงจะล็อกอินได้นะครับ ไม่งั้นก็จะไม่เชื่อมกันนะครับ ดังนั้นใครยังไม่ได้ผูก EAID กับ ID เกมของเราเนี่ยก็ไปทำมาก่อนนะครับ วิธีการผูกบัญชี EA เนี่ยผมก็เคยทำมาไว้แล้วนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นแล้วอยากจะทำเนี่ยก็สามารถย้อนไปดูคลิปในช่องได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะ ขั้นตอนการล็อกอินแบบคร่าวๆนะครับ ก็คือกดเข้าไปตรงล็อกอินแล้วมันก็จะให้เรากรอกอีเมลที่เราผูกไว้นะ แล้วก็มันจะส่งรหัสไปที่อีเมลนะครับ เราก็เอารหัสนั้นมากรอกอีกทีหนึ่งนะ ก็จะเสร็จนะครับ ก็จะเข้าได้อย่างเนี้ย มันก็ขึ้นเป็นชื่อในเกมของผมแล้วนะ ก็คือไอชั่วนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็เอาโค้ดเนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะ ก็มี 2 โค้ดเนาะอันนี้โค้ดแรกนะ ก็ติ๊ก ว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดแลกได้เลยนะครับ โค้ดแรก พอกดไปปุ๊บมันก็จะขึ้นมาว่ายินดีด้วยคุณแลกรางวัลสำเร็จแล้วนะครับ ตรวจสอบกล่องจดหมายในเกมของคุณนะเรียบร้อยนะโค้ดแรกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อีกโค้ดนึงนี่ก็กรอกได้เลยเหมือนกันนะ อันนี้กรอกเสร็จก็ติ๊กเหมือนเดิมนะว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดแลกไปได้เลยนะ พอกดโค้ดที่ 2 เสร็จก็จะขึ้นมาว่ายินดีด้วยคุณแลกรางวัลสำเร็จแล้วเหมือนตอนรอบแรกเลยเนาะ แล้วก็ตรวจสอบกล่องจดหมายในเกมของคุณเรียบร้อยแล้วนะ ทั้ง 2 โค้ดที่ผมแจกให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับของในตัวเกมกันดีกว่านะครับ พอเข้ามาในตัวเกมเนี่ยมันก็จะเด้งอยู่ในซองจดหมายเลยนะ เห็นไหม ทั้ง 2 โค้ดที่เราไปกรอกมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรากดรับได้เลยนะ จะรับทีละอันก็ได้หรือจะกดรับทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรับทีละอันให้ดูแล้วกัน มันจะได้ลุ้นแพ็คได้ด้วยนะ ไม่ใช่อะไรอ่ะไป รับอันแรกนี้ก่อนนะครับ อันแรกนี้เป็นแพ็คหรือเป็นเวียเราไม่แน่ใจนะกดไปก่อน เยอรมัน CAM โอเค อันนี้น่าจะเป็นเวียดนะ อันนี้น่าจะเป็นเวียดนะครับ โอเค อันนี้เป็นเวียด 95 CAM นะ จากโค้ด Anywhere นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นลุ้นแพ็คแล้วนะ 93ถึง101 นะครับไปเราไปลุ้นกันดีกว่านะ ก็1แสงแล้วกัน ขอแจมๆ1แสงไป ธงอเมริกา CM ตัวอะไรวะ โอ้94 นะครับ อันนี้ซื้อขายได้ด้วยนะ ตัวที่มันแจกเนี่ย ก็สามารถเอาไปขายได้อยู่นะ ได้เงิน M อยู่นะครับ เห็นไหม หรือจะเอาไปแลกในแลกเปลี่ยนก็ได้นะแลกเป็นตังอะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็ดีนะ ได้ตังกินขนมอย่างน้อยก็ 10 ล้านนะอ่ะตีกลมๆนะครับ สำหรับคนที่ได้ 94 แบบผมนะ หรือถ้าใครได้ดวงดีกว่าผมก็มาพูดคุยคอมเมนต์นั้นได้นะครับ ว่าได้อะไรกันบ้างนะสำหรับโค้ดที่เขาแจกฟรีเป็นนักเตะสุ่มอันนี้นะครับ ต่อไปมาดูต่อเวลาพิเศษกันดีกว่านะ ก็คือ top 50 กับ top 500 เนี่ย มันจะหมดเวลาแล้วนะในวันที่ 29 นี้นะครับ ก็คือหลังจากวันที่ 29 เนี่ย มันจะไม่มีให้สุ่มแล้วนะ top 50 กับ top 500 นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนนะ ตามที่ผมพูดไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ของที่จะมาให้แลกนะครับ ต่อจาก top 50 กับ top 500 ก็จะมี 2 อันนะครับ เหมือนกับตอน top 50 top 500 เลย ซึ่งอันแรกก็คืออันนี้เลยนะ selected player นะครับ ก็จะ drop เป็น 95ถึง101 นะครับ แล้วก็มี rate ให้ดูด้วยนะแบบคร่าวๆ ไอ rate นี้เนี่ยยังไม่ชัวร์ 100%นะ อาจจะมีการแก้ไขในอนาคตนะครับ อันนี้ก็คืออันแรกนะที่จะมานะ ส่วนอีกอันนึงก็คือ Top Event Player นะครับ อันนี้ก็จะมี rate ให้ดูนะ เป็น 97ถึง101 นะครับ อันนี้จะเห็นว่า rate มันจะดีกว่า Selected เนาะถ้าดูกันดีๆแล้วนะ เพราะว่า 101 ของ Selected เนี่ยมันไม่ถึง 1%นะ แต่อันนี้ 1%กว่าๆนะครับ แล้วถ้าดูภาพรวมแล้วรวมกับของเก่าล่ะ เป็นยังไงอะพี่ ของเก่ากับของใหม่ top 50 กับไอ้ Selected กับ Top Event เนี่ย อันไหนมันดีกว่ากัน อันนี้ก็มี rate เทียบให้ดูนะครับ top 50 อันนี้ก็คือ rate ปัจจุบันนะ101เนี่ยอยู่ที่ 9.63 แล้วก็ top 500เนี่ยอยู่ที่น้อยกว่า1เปอร์นะครับ ส่วนของใหม่ที่เป็น Selected เนี่ย101ก็จะอยู่ที่น้อยกว่า1%นะ ส่วน Top Event ก็จะ 1.48 เท่านั้นเองนะครับ คือโดยรวมเนี่ยผมว่าของเก่ามันจะดีกว่านะ top 50 กับ top 500 นี่น่าจะดีกว่านะครับ ดังนั้นใครยังไม่ได้แลก top 50 top 500 ในรอบนี้นะ ผมว่าแลกไปก่อนก็น่าจะดีนะ ของใหม่มาดูมีแววแล้วว่ามันไม่น่าจะ rate ดีมากสักเท่าไหร่นะ หรือว่ามันเป็นรอบแรกก็ไม่รู้นะครับ มันก็เลย rate ยังไม่ดีมาก อาจจะปรับ ให้ดีขึ้นในรอบต่อๆไปก็ไม่แน่นะ เหมือนตอน top 50 top 500 ที่มาใหม่ๆเนาะ rate มันก็ไม่ได้ดีตั้งแต่แรกนะครับ rate มันก็ค่อยๆ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะ ก็มีหลุดมาประมาณเท่านี้เลยนะ ใช้แต้มเท่าไหร่ในการแลกนะของ Selected กับ Top Player เนี่ย อันนี้ยังไม่รู้นะครับ ก็ยังไม่ได้มีหลุดมานะ คาดการณ์ว่าอาจจะใช้เท่าๆเดิมป่ะเพราะดูแล้ว rate มันก็ ถามว่ามันดีกว่าเดิมไหมมันก็ไม่ได้ดีไปกว่าเดิมอ่ะ ถ้า rate มันดีกว่าเดิมเยอะๆอาจใช้แต้มเพิ่มเนี่ยผมว่าดูสมเหตุสมผล แต่ว่าเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยมันเหมือนตอน top 50 top 500มาใหม่ๆเลย มันก็ rate ประมาณนี้ตอน top 50 top 500มาใหม่ๆนะครับ ผมเลยเดาว่า ไอ้ Selected กับ Top Event เนี่ยอาจจะใช้แต้มเท่าๆเดิมนะครับ อันนี้คือเดานะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรหลุดมาเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาเพิ่มเติมให้ในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามไว้นะ ก็กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแน่นอนนะถ้ามีอัปเดตนะครับ ในคลิปที่แล้วเฉลยการบ้านนะ Dynasty นะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะครับ แล้วก็ผมยังไม่ได้รับของให้ดูนะ เพิ่มเติมเนาะอีก 2 อันนะครับ เพราะผมยังแต้มไม่พอเนาะในคลิปที่แล้วอันในคลิปนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวผมมารับให้ดูแล้วกันนะ มันก็จะมีอันนี้เลยนะที่เด็ดๆนะครับ สุ่ม 96ถึง101 นะครับ ก็มาลุ้นกันดีกว่านะว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับ ไป จัดไป เอากี่แสงดีอะไออันนี้เกลือก่อนวะน่าจะเกลือก่อนเนาะกดไปก่อน เอา2แสงแล้วกัน หนึ่ง สองไป ตัวอะไร 96ถึง101เลย เยอรมันอีกแล้วว่ะ CB โอ้ไม่ใช่ชอตเตอร์เบกนี่ว่ะใช่แต่ว่าเป็นคนน้องอะ คนน้องหรือพี่ไม่แน่ใจแต่ไม่ใช่ตัวท็อปอะ เป็นตัวท็อปมัน101นะครับ อันนี้เป็น96ตอนแรกเห็นเยอรมันกับ CB ก็คิดแล้วแหละว่าน่าจะชอตเตอร์เบกแต่ไม่น่าจะใช่ตัวท็อปนะก็จริงๆนะครับ ก็เกลือนะง่ายๆ <laughs> อย่างน้อยเอาไปแลกแต้มแล้วกันนะไอ้แต้มต่อเวลาพิเศษเนี่ย96มันแลกได้อยู่เนาะ โอเคนะใครได้อะไรก็พูดคุยคอมเมนต์นั้นได้นะครับ96 101ตรงนี้นะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็เป็นมาเชลาโน่นะรับให้ดูไปเลยแล้วกัน แล้วก็เลือกรับตรงนี้ได้แล้วนะผมขอเอาเป็นมาเชลาโน่กับดูเด็กแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะก็เคลียร์หมดแล้วนะสำหรับไอตัวในกิจกรรม Dynasty นะครับไอที่เปิดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าผมหาแต้มมาเพิ่มได้ผมก็จะมาเปิดตรงนี้เพิ่มนะเอาของเพิ่มนะไม่ใช่อะไรกระดานสุดท้ายเนี่ยไอกระดานที่1กับที่2เนี่ยคือมันย้อนกลับไปรับไม่ได้แล้วก็ขอรับกระดานนี้ให้หมดแล้วกันนะครับ เรารับของจากตรงนี้ได้หมดแล้วเนี่ยเราก็ยังจะต้องเล่นกิจกรรมในบทหลักต่อนะเพราะว่าเราจะต้องมาเก็บแต้ม pass นะครับจากตรงนี้นะไม่ใช่อะไรนะครับถ้าเราไม่เล่นเนี่ย pass เราก็จะเลเวลไม่เพิ่มนะครับเราก็จะไม่ได้ของใน pass นะอันนี้มาเตือนบอกไว้นะเผื่อใครรับของหมดแล้วก็ไม่เล่นเลยมันไม่ได้นะครับเราต้องเล่นนะครับผมทั้งหมดของคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันคนละทีส่วนใครไม่กดติดตามให้กับช่องก็ต้องรีบเลยนะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเกม EA Sport FC Mobile ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนี้เรื่อยๆเลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย